สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ Honda ในงาน ThaiGP สองพันยี่สิบสี่ นะครับ และทางค่ายปีกนกครับ ปีกนกใหญ่ Big Wing ได้มีเซอร์ไพรส์ในการเปิดตัวนี่เลยซูเปอร์ไบค์เรือธงของเขาครับ ก็คือ Honda CBR พัน ตัวท็อปนะครับ SP Triple R โฉมปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ต้องบอกว่าเขา delay มาในการเปิดตัวนะ ประมาณ หนึ่ง ปี แต่ในวันนี้ครับที่ ThaiGP อ่ะเปิดตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เฉพาะรุ่นท็อปรหัส SP เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดกันสักนิดนึงนะครับว่ามันมีจุดไหนที่ปรับจากโฉม สองพันยี่สิบสาม บ้าง แล้วก็ราคาเปิดตัวเนี่ยบวกขึ้นมาเท่าไหร่ครับ เอาละครับสำหรับ CBR พัน Triple R นะก็ต้องบอกก่อนว่าในคันนี้ครับโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะยังเป็น เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ หลักๆเลย เขาจะปรับในเรื่องของรูปลักษณ์ครับ fairing ใหม่ฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็จะมองเห็นเลยว่าเวน cowling ด้านหน้าครับเขายกชุดใหม่มาเลยนะ หลักๆที่เห็นเลยได้ชัดก็คือในส่วนของตัว winglet ครับ winglet เนี่ยจากที่มันแบบเป็นเหลี่ยมๆนะครับยื่นออกมาในแนวตั้งอ่ะอันนี้มันจะแบบโค้งๆออกมานะครับ แล้วก็ลีลีมากขึ้นกว่าเดิมนะ ในสไตล์แบบของตัวแข่ง MotoGP ครับผม ตรงนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแค่ wing นะ เพราะว่าเขาต้องยกชุด cowling หัวด้านหน้ามาหมดเลยนะ จุดนี้ทาง Honda เคลมไว้ครับว่าแม้ในส่วนของแรงกดเนี่ยมันจะมีแรงกดอยู่เท่าเดิม แต่ว่าในเรื่องของ Aerodynamic ครับค่า ซี ดี เนี่ยค่าแรงเสียดทางอะไรพวกนี้ครับมันจะลดต่ำลงกว่าเดิมนะครับ นี่คือจุดที่เขาปรับปรุงในเรื่องของชุด Winglet Aerodynamic ที่มันดีขึ้นครับ และจุดที่ สอง ต่อมาเลยฮะก็คือเรื่องของการปรับปรุงตัวค่ามาตรฐานไอเสียนะครับ ให้รองรับในระดับของ Euro ไฟว์ Plus แล้วครับ แน่นอนว่ามันเข้มงวดยิ่งขึ้น หลายคนอาจจะสงสัยว่าแรงม้ามันตกหรือเปล่า ต้องบอกว่าถ้าเป็นสเปค global ครับ ทาง Honda เนี่ยมีการปรับปรุงปรับจูนนะครับ มันแรงขึ้นนะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า ตัว แต่อย่างไรก็ดีเรื่องของ homologate นะครับ ในประเทศไทยเราเนี่ย ทางไทย Honda ยังไม่ได้มีการบอกครับว่าแรงม้าของสเปคไทยเราอะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ถ้าเรายึดอ้างอิงตามสเปค global ครับ มันไอเสียสะอาดขึ้นแต่ว่าแรงขึ้นด้วยนะครับ จุดนี้ และนอกจากนั้นก็คือในเรื่องของการปรับตัวอัตราทดเกียร์ครับ ก็มีการเซตอัตราทดเกียร์ใหม่เพื่อเน้นในเรื่องของตีนต้นนะครับ อัตราเร่งตีนต้นให้มันตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ คือรายละเอียดหลักๆอะฮะก็ต้องบอกกันก่อนว่าเขาจะปรับปรุงประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Triple R Fireblade โฉมใหม่ สอง พันยี่สิบสี่ นะครับ ไม่ใช่ เอ็ม วาย ยี่สิบห้า นะ เพราะบ้านเราจะมาช้าลงไปประมาณเกือบปีหนึ่ง แล้วก็ราคาค่าตัวครับ ราคาค่าตัวของ Triple R ใหม่นะฮะ จะมาเฉพาะในรุ่น SP เท่านั้นเลยครับ SP ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ครับ เป็นตัวท็อปนะ ให้เป็นโช้ค Öhlins ปรับไฟฟ้าครับ แล้วก็ตัวระบบเบรกนะฮะ เป็นตัวท็อปอย่าง Brembo Stylema ตรงนี้ครับ ราคาเนี่ยจะแพงขึ้นจากโฉม เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสาม นะครับ ขึ้นมาอยู่อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขยับขึ้นมาครับอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งสามสี่ นะฮะอ่ะคุณผู้ชมก็ลองดูกันนะครับ ตอนนี้ไม่มีรุ่น standard นะที่เปิดออกมาเป็น SP เลยเท่านั้นครับ กับค่าตัวที่บวกขึ้นมาราวๆ หมื่นห้าพัน คุณคิดเห็นอย่างไรครับ ก็คอมเมนต์บอกให้พวกเราได้รับรู้กันได้เลยครับ กับเจ้า Triple R โฉมใหม่นะ ที่มาเพียงแค่รุ่นเดียวในงาน ThaiGP สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ครับ โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วกับการพาดูนะครับคร่าวๆต้องบอกขอโทษจริงๆนะ คือบรรยากาศคนแน่นมากนะครับ เพราะว่ามันเปิดในงานเลย กับค่าตัวที่บวกขึ้นมาครับ ประมาณ หมื่นห้าพัน บาท จากโฉมเดิมนะครับ สองพันยี่สิบสาม เพื่อนๆคุณผู้ชมก็คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกพวกเรากันได้ครับผมสุดท้ายนี้เดี๋ยวผมจะต้องขอตัวไปเชียร์น้องก้องสมเกียรติของเรากันต่อก่อนแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วย วันนี้ผมพลและทีมงานขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ